สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มีพัสดุหนึ่งชิ้นนะคะ แล้วก็แสงอาจจะแปลกๆเพราะว่าคือมันเป็นกลางคืนแล้วแล้วในห้องเราอ่ะมันไม่มีแสงเข้านะแล้วมันก็จะมืดมากใช่ไหมเราก็เลยแบบพยายามที่จะจัดไฟนะอันนี้คือแบบเอาโคมไฟมาแบบต่อนู่นนั่นนี่นะคะ ก็ แสงอาจจะแปลกๆเนาะก็วันนี้มีพัสดุหนึ่งชิ้น แล้วก็ทุกคนคะเดี๋ยวพรุ่งนี้นะคะเราจะไปทำเล็บแล้วนะแล้วก็ไม่ต้องทนเห็นเล็บทุเรศทุเรศทุเรศแบบนี้แล้วนะทุกคน แกะพัสดุดีกว่าค่ะ อันนี้น่าจะเป็น โฮโลแกรมนะโฮโลแกรมอีกแล้ว เพราะว่าอย่างที่บอกว่าเราชอบโฮโลแกรมนะคะ oh my god คือมัน ทุกคนเราไม่เคยเจอคนแพ็คอย่างนี้เลยนะ เราสั่งคือแบบ ใส่เคสการ์ดมาเลยแต่เป็นแบบขนาดที่ใหญ่มากอะแบบคือดีมากนะคะ แล้วก็แพ็คใส่ ซอง bubble มานะคะ เป็นของร้าน จำชื่อร้านไม่ได้เดี๋ยวเราแปะไว้ให้ใน description นะคะห่อดีมากๆ คือเขาเอาการ์ดโฮโลแกรมมาปล่อยพร้อมส่งนะคะ เยอะมากๆจริงๆทุกคนแบบเยอะจริงๆอะแล้วก็เป็นราคาที่แบบเป็นราคา original นะคะ บวกประมาณแบบ10-20 บาท คือแบบมันเป็นราคาที่รับได้อะแบบไม่ได้แพงเวอร์นะคะ มาปล่อยพร้อมส่งเยอะมาก แล้วก็แบบ ใบนี้จริงๆอะเราเคยมีแล้วนะ แต่ว่าก็ขายไปเนาะ จนสุดท้ายรู้สึกว่าอยากได้อะแบบมันเป็นใบที่แบบเราแบบยังนึกถึงอยู่ว่าแบบไม่น่าขายไปเลยนะ ก็เลยตัดสินใจซื้อกลับมาอีกรอบนะคะ เป็นมีโฮโลแกรม ตอน punch นะคะ อันนี้คือเก็บเอาไว้ใช้ได้เลยนะ ดีมาก เป็นโฮโลแกรมตอน punch นะคะทุกคน ก็อย่างที่บอกว่า <laughs> หลงรักในการ์ดโฮโลแกรมเนาะ ก็ เอาออกมา ออกสิ โฮโลแกรม punch ค่ะทุกคนสวยมากอะแบบพี่ Taeyong ผมชมพูนี่คือแบบสวยมากนะดู punch แล้วก็มีพัสดุอันหนึ่งนะคะ คือเราแกะไปแล้วเนาะ คือเราไปหารอันนี้มา มันคือที่ใส่การ์ดนะคะ คือแบบไปหารกับเขามาแล้วเป็น My Melody กับ Cinnamon Roll นะคะ ตอนแรกอะกะเอา My Melody ไปใส่ที่ Taeyong แล้ว Cinnamon Roll อะเอาไปใส่พวกแบบเมมอื่นๆอะแบบใจยอน ซองชาหรือน้องมังเงี้ยแบบคนที่เรามีการ์ดนะ แต่คือ My Melody อะเราแบบ fix เอาไว้เลยว่าเนี่ยเป็นพี่ Taeyong นะคะ เดี๋ยวจะลองแบบลองใส่ดูนะเราจะบอกว่าไอ้อันเนี้ยที่เราไอ้ standee ใช่ไหมคือเราอะจะไม่เอา standee มาใช้ แต่เราเจอวิธีการเก็บใหม่แล้วทุกคน หลังจากที่วันนั้นเราบอกว่าเราเก็บใส่ซองธรรมดาใช่ไหม เราค้นพบว่านี่ค่ะ แฟ้มอันนี้ของเรา สามารถเก็บ standee ได้นะคะ ทุกคนดูนี่คือพอดีเลย ก็เอาไว้เก็บ standee นะ เดี๋ยวจะทำยังไงนะ นี่เราเว้นที่ไว้ให้ punch เนาะ punch มาก่อน ก็จะใส่ standee punch ลงไป นะคะ เหล่านี้คือ standee ที่เรามีนะ นี่ อันนี้เป็นนีโอโซน อันนี้ part 1อันนี้ก็จะเก็บไว้ใส่ part 1ของสองชานนะคะ ไปซื้อสิทธิ์ต่อมาแล้วเรียบร้อยหารได้ โอ้แบบดีใจมากนะ อันนี้ก็เป็นของ part 2นะ ก็แค่นี้สำหรับ standee นะคะ เดี๋ยวจะลองเล่น frame card กัน แต่ว่าเราอะลองไปแล้วนิดนึงนะ คือมันแบบมันเหนียวมาก มันค่อนข้างที่จะดูดการ์ดเลยแหละ เลยอะก็เลยจำเป็นที่จะต้องใส่ซองใสนะคะ ก็ใส่ซองใสก่อนนะคะ ทุกคน เพราะว่า มันค่อนข้างที่จะดูดหนึบเลยแบบขนาดตอนนั้นเราใส่ซองใสใช่ไหม ยังแบบดูดติดเลยอะก็ เอาใบที่เพิ่งได้นี่เลยนะ ใส่อันนี้ เพราะว่าพี่ Taeyong ก็ต้อง My Melody นะ นี่ นี่ทุกคนมันน่ารักมาก มากๆอะ แต่ว่าถ้าถามว่ามันป้องกันการ์ดอะไรไหมคือไม่เลยนะคะ คือถ้าจะเล่นถ่ายรูปคอนเทนต์อะไรเงี้ยได้ แต่แบบมันอ่อนปวกเปียกมากนะคะ แบบไม่แล้วก็คือมันพอดีกับขอบการ์ดมากๆอะดูดการ์ดด้วยนะคะ ทุกคนถ้าจะใช้ต้องแบบใส่ซองใสก่อนนะคะ เพราะว่ามันดูดการ์ดจริงๆนะ ดูน่ารักเนาะเดี๋ยวจะลองใส่ คนอื่นในอันนี้นะเออเอามาเลือกกันดีกว่า นะ ว่าจะใช้ใครดี พี่ยาบุ๊กนี่จะเหมาะไหม ใครอะ ยาบุ๊กแจฮยอนแล้วกันเนาะ <laughs> แจฮยอน แจฮยอนของมาม่า แจฮยอนของคุณแม่ยายนะคะ น้องจะใส่กับชินามอนโรนะ โอ้ยเล็ง นี่ เป็นไงทุกคน ยายบูบูนะ กับแจยอนชินามอนโร น่ารักเนาะ วันนี้ก็มีแค่นี้นะ เดี๋ยวเราดูวันถัดไปนะคะ